ก็ต้องถือว่าแบกความกดดันไว้เท่าๆกันครับ ภานุพงศ์ต่อมาครับ มงคลให้ดัสกร ดัสกรขวางออกไปครับทางขวาเติมขึ้นมาปิยพล เกินกลับมา
อืมยังได้แต่ โยกซ้ายสายขวาอยู่ครับการถ่ายบอลของเมืองทองเจาะโซน CHONBURI เข้าไปไม่ได้ครับ ปีนี้เกมรับ CHONBURI นี่ มาดีมากด้วยนะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้อยู่ครับเสียไปแค่สี่ลูกเท่านั้นจากแปดเกมแรก
อ่าครับมาโรยอฟสกี้ มงคลครับล็อกเข้าขวาแล้วจ่ายทะลุช่องขึ้นมาอาครับบาราคัสมีโอกาสแล้วเปิดหยอดเข้าไปหน้าประตูเสาสองโอ้โหไม่มีครับ มาถึงบอลก่อนครับอนุชายังมีมงคลยิงไกลอีกทีหนึ่งไม่เข้ากรอบ โอ้โห
ถือว่าเป็นโอกาสแรกในเกมนี้เลยครับแล้วก็เป็นของฝั่งเมืองทอง
ยอฟสกี้มาโรยอฟสกี้ ฝากไว้ธีรศิลป์โดนอีกแล้วครับโอ้โหธีรศิลป์โดนเข้ามาด้านหลังครับสุทธินันท์ภูเขาไม่ฟาว ต้องเปลี่ยนเจ้ามุ้ยออกมา
อืมแล้วถ้าเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสลงไปแทนนี่ก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวหน้าเป้านะครับเพราะว่าจักรพันธ์นี่ น่าจะถนัดกับการลงลากเลื้อยริมริมเส้นมากกว่า
จังหวะนี้ อัพดันคืนกลับมาครับ ดัสกร ตามชิงกันเร็วมาริโอ มาริโอขยับแล้วไหลออกไปทางขวาตรงนี้อย่างแหม ไม่ดีครับอนุชาเสียบอลแล้วเปิดเข้าในดานโน่ขึ้นมามาริโอปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ตรงตัวมาทีครับ แม่ปั่นไปกลางประตูครับสินทวีชัยรับไว้ได้
โอ้โหนี่บรรจงตั้งป้อมปั่นแบบเน้นๆแล้วนะครับมาริโอ แต่ไม่เข้ามุมครับลูกนี่ พุ่งหากลางประตูครับซึ่งสินทวีชัยก็รับสบาย
ยังได้อยู่มาริโอจ่ายลูกนี้ลึกแล้วออกไปแล้วครับไม่ทัน
ความคิดดีนะครับจังหวะแทงของมาริโอแต่ว่าน้ำหนักบอลที่ให้ไปครับ มันแรงไปหน่อย ดาโนเซียก้านี่ ที่ต้องรับหน้าที่ แทนธีรศิลป์นะครับในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าดูสีหน้าแววตาแล้ว คงเสียดายเลยครับเจ้าตัวอยากจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้ให้จบนะครับ
ครับ รายงานข้างสนามบอกว่ามีอาการข้อเท้าแพลงนะครับข้อเท้าขวาต้องประคบน้ำแข็งก่อนนะครับ อ่าครับคืนกับหลังมา ไฮคาโซคุชิดะหยอดขึ้นมาข้างหน้าครับเอาบอลตัดหลังลูกนี้ผู้นันเข้ามาพยายามจะเข้ามาแย่งด้านหลังครับโดนบังเอาไว้โดยอัดนันนะครับ โอ้โห
อืม
ได้ใบเหลืองครับ พยายามจะเติมขึ้นมาแย่งบอลนะครับพุทธินันท์วรรณศรีครับ โอ้โหเปิดไม่ได้สุนันท์ไปติดนะครับ ยังได้อยู่ พุทธินันท์ มีเข้ามาช่วยกับสุนันท์มาที่เธอศักดิ์จ่ายทะลุขึ้นมาเอานะครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมานพนนท์นพนนท์จ่ายเลียดๆเข้าไปโอ้โหไขว้ครับพี่ภพ โอ้โหบอลไปโดนเซฟจังหวะสุดท้ายโดยกวินครับ โอ้โหแต่ว่า ไม่ได้ครับผู้ตัดสินบอกว่าล้ำหน้าไปก่อนครับ
โอ้โห จังหวะแทงทะลุช่องมาของเทิดศักดิ์นะครับ มาดูแล้วไม่น่าล้ำนะครับ การให้ของ นพนนท์ไปถึง พิภพ ไขว้ยิงอ่าไขว้ยิงออกไปเองครับ
อืม
ไม่ได้ฉลับแล้วก็ไม่ได้ติดฝั่งเมืองทองนะครับโอ้โห
เอาครับขึ้นไปครับเนื่องจากพัน จักรพันธ์ ดัดสกรโอ้โหจับยาวไปครับ ช่วยกันลุมแย่งขึ้นมาได้ โอ้โหพี่ภพพยายามจะเก็บบอลนะครับอาครับยังได้เปรียบอยู่จังหวะนี้ลุยขึ้นมาเทิดศักดิ์เทิดศักดิ์มีเติมขึ้นมานพนนท์ข้างตรงกลางครับโอ้โหดักได้นิดเดียวครับ อ่าพิชิตพงศ์ครับทำได้เยี่ยมครับเคลียร์ทิ้งออกไป
โอ้โหยังลงกันเร็วนะครับฝั่งเมืองทองโดยเฉพาะพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ ปาดหน้า นพนนท์เอาไว้ได้ครับ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรก เทิดศักดิ์ปั่นโค้งเข้ามาลูกนี้แถวสองโอ้โห โอ้สไลด์เข้าไปลูกนี้ข้ามคานครับเหลือเชื่อครับสุธินันท์พุกหอม
โอ้โหสลัดหนีการประกบของพานุพงษ์วงศามาได้แล้วนะครับ เมืองทองประกบกันพลาดแล้ว จังหวะเตะมุมมาของเทิดศักดิ์ครับ บอลเลยมาถึงเสาสองนะครับนี่ครับสุธินันท์แซงพานุพงษ์มาครับ โอ้โหแต่จังหวะมันสุดเหยียดนะครับคือคุมได้ดีที่สุดเท่านี้เลยครับพานุพงษ์เองนี่โอ้โหพอบอลข้ามคานไปนี่ต้องรีบยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
อ่าครับผู้ตัดสินประพจน์ ดิษฐ์สมศรีก็เป่านกหวีดยาวครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับยังเสมอกับ CHONBURI FC อยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ในเกมที่ต้องบอกว่าสู้กันด้วยแท็กติกอย่างแท้จริงเลยนะครับ
อ่าครับครึ่งหลังที่นี่ครับแข่งช้ากว่าคู่อื่นครึ่งชั่วโมงครับกำลังจะเริ่มนะครับในครึ่งเวลาหลัง ทางฝ่ายเจ้าถิ่นเมืองทองจะเคลียร์ก่อนบ้างครับจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับแต่ทางด้าน CHONBURI นั้นจะเปลี่ยนแดนมาบุกจากขวาไปซ้าย เดกิเต้โมงโต้กลับมาครับจังหวะนี้ มีพบ จ่ายไปใจกับเทิดศักดิ์ครับเทิดศักดิ์ไม่ไม่ได้วิ่งนะครับ
วินเฟรดเชเฟอร์ครับก็ไม่พลาดเกมนี้นะครับ
อ่าครับจังหวะนี้พลาดแล้วครับเทิดศักดิ์มาได้เทิดศักดิ์ จ่ายบอลทะลุขึ้นไปครับนพนนท์อัดเลยครับแม่ประจิตกวินนพนนท์อีกครั้งหนึ่ง นพนนท์ดีดขึ้นกลับมา เปิดเข้าไปก็ไปติดศีรษะเลยครับบอลกระดอนออกมาครับ ดัสกร จังหวะจะเล่นสวนกลับครับเมืองทองมาที่มาริโอ มาริโอพาบอลขึ้นมาเองครับมาริโอทางซ้ายว่างมาริโอล็อกเข้ามาข้างในดาโนชิงมาริโอมาริโอเจ้าโดนเกี่ยวที่บอลครับแม่เกี่ยวบอลทิ้งออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมนะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับการ กวาดในจังหวะสุดท้ายลูกนี้ของสุทธินันท์พุกหอมครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้านะครับการทำชิงลูกนี้ของมาริโอ กับดาโน่ครับ เนี่ยก่อนที่จะได้เข้าไปทำอะไรครับสุทธินันท์สไลด์เข้าไปที่บอลนะครับกวาดไปโดนบอลครับ
ครับดัสกรทองเหลาครับมาเตะมุม ข้างในวีดาโน่เดกิเต้ครับจับคู่กัน เปิดโค้งเข้ามาลูกนี้ครับเอ้าเราชกมาก่อนสินวิชัยแล้วยิงสวนลูกนี้โอ้โหล้มตัวกระปบไว้ได้ครับ ไม่ฟาวด้วยจังหวะแรก จะเปิดบอลเร็วสินทวีชัยมาหาเพื่อนไม่เจอครับ วัดขึ้นมา
โอ้โห ทำได้ดีนะครับสินทวีชัยลูกนี้ทุบออกไปแล้วเข้าทางปืนอัดนานบราคัตครับยิงสวนไม่จับนะครับแต่ว่า สินทวีชัยก็ยังคว้าเอาไว้ได้ครับบอลตกพื้นก่อนแต่ว่าเห็นนะครับเจ้าตี
ปิยพล เอาครับเติมขึ้นมานะครับปิยพลบรรเทาจ่ายเข้าข้างใน ดัสกรครับออกมาทีหนึ่งทางขวาแล้วจักรพันธ์เปิดบอลไปหน้าประตูขึ้นโค้งมาโอแล้วลูกนี้โอ้โห หลุดกรอบไปครับแม่น่าเสียดายครับลูกนี้ โอกาสทำประตูนะครับเด่งๆแล้วครับ
โอ้โหเฮกันเกอร์เลยครับฝั่งแฟนบอลเมืองทองครับนึกว่าหล่นใส่ศีรษะมาริโอนี่จะเรียบร้อยแล้วครับ โอ้แต่สะบัดมากไปเอง นานๆถึงจะมีโอกาสเปิดได้แม่นๆอย่างนี้สักทีครับจักรพันธ์พรใส
<laughs> ด็อกก้า ลุ้นเหลือเกิน
ใสตามเลยครับโอ้โห
อ่าวุฒินันเก็บบอลได้ครับแล้วไปลื่นแม่อนันต์ฉกได้ครับเอาครับอนันต์อนันต์จ่ายเข้าไปจ่ายให้ดาโน่เอาแฮนด์บอลหรือเปล่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับโอ้โห แล้ว CHONBURI ก็ไม่สนด้วยนะครับ อนันต์จะเอาลูกจุดโทษผู้ตัดสินไม่ให้แล้วอื
นี่ดูอีกทีครับจังหวะ
ม
คือ กางแขนขึ้นมาดักนะครับสุทธินันท์แต่ต้องดูว่าจังหวะโดนเนี่ยมุมหลังเรายังไม่เห็นว่าโดนเป็นหัวไหล่หรือว่าต้นแขน
อันนั้นครับเปิดเข้าไป เสาสองโมงลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดีครับ <laughs> พานุพงษ์วงศาเอาครับเปลี่ยนตัวครับเอกภูมิพงษ์รุ่งโรจน์ครับลงมาครับแทนอัดนันบาราคัตครับ เราจะได้มีโอกาสเล่นครับรี ยกบอลมาโลเอาดาโน่หลุดมาแล้วดาโน่ไม่ทำหน้าตวัดเข้ามาในแล้วหน้าประตูโอ้โหโฉบมาไม่ทันครับเอกภูมิโอ้โหนิดเดียวครับแค่ก้าวเดียวนั่นเอง เราจังหวะนี้สไลด์ทิ้งออกหลังไปเลยออกข้างไปเลยครับ ปิยพลขยับ ให้เอกภูมิเอกภูมิเบิ้ลออกไปด้านข้างครับ อ่าครับจังหวะนี้เติมขึ้นมา มงคลมีพื้นที่จักรพันธ์เปิดมาเสาสองนี้เคลียร์อนุชาเอ้าบอลไม่พ้นครับมาริโออ้าวโดนหวดล้มลงไปครับจังหวะนี้ผู้ตัดสิน
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ครับโอ้โห
โอ้โห
จังหวะนี้
โอ้โหนี่
โอ้อนุชาจะหายวูบครับตรงนี้
<laughs> ถอนหายใจเลยนะครับอนุชารอดไปได้มาริโอคือ อนุชาน่ะพลาดนะครับเข้าลูกนี้แล้วมันไม่โดนบอลแต่ว่ามาริโอเองก็ขาอ่อนง่ายไปหน่อยครับ คืออาจจะ ตั้งใจทิ้งตัวมากไปนิดนึงครับ
อ่าครับแหมจะคลึงบอลเมปิยพลอ่าครับปิยพลอ้าวโดนสะกิดนิดนึงครับล้มไปได้ฟรีคิกนอกกรอบครับ
โอ้แล้วฟรีคิก ซ้ายของมาริโอยูรอฟสกี้ครับยังมีมาริโออยู่นะครับ
อ่าครับมาริโอหยอดเข้าไปตรงนี้เอ้าแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห ได้ประตูไปเลยครับเมืองทอง โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับโอ้จังหวะนี้ตวัดแล้วบอลโค้งเข้าไปเลยครับ โอ้โหเสียท่าครับสินทวีชัย
โอ้โหเอาจนได้ครับเมืองทองกดดันใส่อยู่พักใหญ่นะครับแล้วมาได้ประตูจากลูกตั้งเตะครับ มาเสียประตูในช่วงประมาณสิบนาทีสุดท้ายครับ CHONBURI หลังจากที่ซื้อเกมรับอยู่นาน
โอ้โห
โชว์ความฟิตเลยครับ <laughs> มาริโอยูรอฟสกี้ครับซุปเปอร์มาริโอครับทำประตูได้อีกแล้วครับลูกที่เจ็ดในไทยลีกฤดูกาลนี้
เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันครับแหม ดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหจังหวะโดนบังครับนี่ดาโน่ครับเข้ามา เนี่ยครับเข้ามาบังเลยครับจังหวะที่แหมชิงเหลี่ยมกับเดกิเต้
บอล ไม่โดนใครครับเหมือนสินทวีชัยเนี่ยคือเสียจังหวะไป
อือหือ
ไม่โดนเลยครับบอลเปิดพุ่งๆมา ที่เสาแรกนะครับแล้วเบียดกันไปครับเดียกิเต้กับดาโน่โอ้โหพอบอลเลยมาสินทวีชัย
อือหือ
หลุดตำแหน่งครับ มีโอกาสเป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับนัดที่แล้ว มาริโอก็ยิงสองประตูนะครับในเกมที่เมืองทองบุกชนะวัวชนครับนั่นเท่ากับว่าสองเกมหลังนี่ยิงถึงสามประตูเลย
อ่าครับจะเปลี่ยนเอาโทนี่โมเมตลงมาครับ
<laughs> มาอยู่เมืองไทยไม่กี่เดือนเท่านั้นแต่ว่าว่ายสวยซะด้วยนะครับ นูรุนศรียานเกมครับวันนี้โค้ชเชงต้องหวังว่าเขาจะลงมาเป็น super sub ให้ทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเวลาเหลือน้อยจริงๆครับตอนนี้
โอ้โหเตะคอนเน็ตอัดครับออกหลังไป นี่ก็พูดไม่แต่มุมก็พยายามจะช้าๆครับดึงเกม
ศูนย์หน้าดาวรุ่งจากเมืองพัทลุงครับซึ่งตอนนี้เป็นขวัญใจคนใหม่เหมือนกันของแฟนฉลามชลนะครับดูว่า เวลาที่เหลือจะช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เมืองทองได้เตะมุมก่อน
ดัสกรครับเปิดเข้าไปหน้าประตู อ่าครับบอลคุกคิกโคเน่เกี่ยวบอลได้ครับโคเน่ไหลคืนออกมาด้านข้างดัสกรมีพื้นที่ครับเปิดเข้าไปแล้วไม่ถึงโคเน่ยิงสวนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์โอ้จังหวะลูกยิงนี่ครับของ พิชิตพงษ์เฉยฉิวครับโอ้ วันนี้แหมเอาตำแหน่งฮีโร่ไปเลยครับนะมิดฟิลด์ก็เล่นได้ดีตรงกลางครับตัวตัดเกม แล้วก็ยิงสวนเข้าไปอย่างสุดสวยครับลูกนี้สองประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหแล้วเป็นลูกสำคัญจริงๆนะครับอ่าเป็นประตูที่แทบจะปิดโอกาสกลับมาของทาง CHONBURI เลยครับ พิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ โอ้โหซัดลูกนี้เป็นประตูที่สามในฤดูกาลนี้ของเขาแล้วนะครับ มิดฟิลด์ทีมชาติไทย ดัสกรเปิดเข้าไปสกัดออกมาครับโฟเดดิเกเต้แล้ว โอ้โหมาถึงเร็วกว่าใครเพื่อนครับพิชิตพงษ์เฉยฉิว อ่าแล้วเต็มข้อดีเหลือเกินนะครับกดลูกนี้ตะบันมาโอ้โหเห็นบอลอีกทีก็ไม่ทันเลยครับ
โอ้โห โอ้แบบนี้
สินทวีชัย
แบบนี้จบเกมต้องขอคุยหน่อยครับ <laughs> หน้าพี่โยงเฉยฉิว
ยิงดีเหลือเกินครับ
โอ้ ยิงดีนะครับปรับตำแหน่งจากตัวริมเส้นมาเล่นตรงกลางแล้วก็ทำได้ดีนะครับ อ่าครับในสุดผู้ตัดสินประพจน์บิดสมศรีครับก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นว่าทางด้าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับก็สามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้ครับพวกเขาเอาชนะ CHONBURI FC ทีมเยือนไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ก็ยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับเมืองทอง มีเพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ดคะแนนครับจากสิบเอ็ดนัดนะครับแล้วก็ทำสำเร็จครับสามารถเอาชนะ CHONBURI ได้เป็นครั้งแรกในรอบสองปีนะครับ